เสียงกระซิบจากป่าลึก เคยได้ยินไหม เขาว่ากันว่า ถ้าเดินเข้าไปลึกพอ จะได้ยินเสียงต้นไม้คุยกัน เมื่อก่อนฉันไม่เชื่อ จนกระทั่ง วันนั้นฉันหลงป่า เดินวนไปวนมา สุดท้ายไปเจอต้นไม้ใหญ่ยักษ์ อายุน่าจะเกินร้อยปี รากของมันแผ่กว้างเหมือนกำลังโอบอุ้มดินไว้ แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนลมพัด แต่ฟังดีๆ มันคือเรื่องราว เรื่องราวของสัตว์ป่า เรื่องราวของฤดูกาล เรื่องราวของความเปลี่ยนแปลง รู้ไหม ต้นไม้พวกนี้รู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศก่อนเราอีก พวกเขาใช้รากสื่อสารกันใต้ดิน เหมือนอินเทอร์เน็ตธรรมชาติ ต่อไปถ้าเจอต้นไม้ใหญ่ อย่ามองข้าม ลองเงี่ยหูฟัง คุณอาจได้ยินเรื่องราวที่ไม่เคยรู้มาก่อน แล้วคุณล่ะ เชื่อเรื่องเสียงกระซิบจากป่าไหม